นี่ครับ แก๊สปิกนิก
ปิกนิก
แก๊สปิกนิก อิสราเอล ก๊าซ นี่ครับ כמה כסף זה?
150.
150.
כן.
150 เชเกลครับ
150 שקל.
แถมโจกมาให้นำนะครับ ไอ้ בקבוק גז כמה?
בקבוק 10 שקל.
อ๋อ อันแก๊สครับ คันแก๊สถังหนึ่งมันเบิด 10 เชเกลครับ เปลี่ยน 10 เชเกล ไอ้มาต้มกาแฟอยู่สวน เบิ่งหม้อครับ หม้อต้มกาแฟ กาแฟ อาหรับ อิสราเอลก็มีน้ำตาลครับ มีน้ำตาลกับกาแฟ กับกาแฟ บ่มีคอฟฟี่เมทเด้ครับ คอฟฟี่เมทบ่มี นี่ครับกาแฟ เปิดออกมากินฉุนขนาดเลย นี่ครับ กาแฟ เบิ่งเขาชง เบิ่งเขาชง ซิมสิ ว้าว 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 อันหม้อน้อยนี่ใส่ได้สามแก้ว כמה פעם גז?
10.
10 פעם. ไอ้แก๊สอันนี้อันต้มได้ 10 รอบ ประมาณ 10 รอบ 10 เทื่อ ต้มหม้อน้ำขนาดนี้ เปิดแก๊สเต็มที่เลย ต้มน้ำได้ 10 รอบ ไปต้มมาม่าบ้านเฮาก็อย่าสู่ว่าบาปเด้อครับเด้อ ต้มได้ 10 ห่ออยู่ แก๊สครับ ต้มน้ำกินกาแฟ แก๊ส เริ่มฟดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว หัวหน้าใหญ่ครับ หัวหน้าใหญ่ แก๊สน้อย แก๊สปิกนิกครับ ราคา 150 เชเกล คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ1,200 บาทครับ 1,200 บาท กระปุกแก๊สก็ประมาณ10 เชเกลครับ คิดเป็นเงินบ้านเราก็80 บาทต่อปุกหนึ่ง ต้มได้ประมาณ10 เที่ยครับ นี่ครับใส่กาแฟ พู้นนะครับ โจกละช้อนเลยบ่พู้นน่ะ ช้อนทูนเลยช้อนแกงเราเด้ครับ พู้นน่ะว้าย ยำคอสองช้อนพู้นน่ะ เจะสินอนหลับบ่อีพ่อ สองช้อนแกงเลย เบิดเลยบ่ โอ้ยฟดแล้วฟดแล้วพู้นน่ะ เนื้อปิด เทเลย วากวาย กินฉุนเลย ได้สามโจกพอดี แจ๋วครับ นั่น
علي.
ว้ายจนขึ้นฟองบาดนี้ กาแฟสองช้อนครับ กาแฟเพียวๆเลย เขากินจั่งซี้ล่ะ
علي علي.
อาบูจูมาน่ะ กัก
كات.
กาแฟ
هاك فك وهذه أعطيها أبو رائد. طب ناديه.
เกียบบ่ละลาย
وين هو؟ وين هو أبو رائد؟
ใส่น้ำตาล แก้วนี้บ่ ใส่น้ำตาล
هي ما عليها سكر كاسك. أبو رائد ما عليها واحدة بتقول لي ها؟
แก้วนี้บ่ใส่น้ำตาล
لا إذا ما ودني قلت له. أبو رائد سكر ولا؟
ใส่สุกาหน่อยๆน้ำตาลครับช้อนหนึ่ง
لا شوي شوي.
ช่วยอาคัด กาแฟอาหรับ
تسلم تسلم. يلا ان شاء الله في فرحك.
ان شاء الله وانت حاضر. هذا بيصور علينا فيديو.
ما تعوسي.
อันนี้โฮเซชิม YouTube
איפה? יוטיוב לא!
อ่า
היי, לא אני. טוב.
בסדר.
אני שמה לא. אני שמה לא.
בסדר, בסדר. כן.
אני לא.
אוקיי.
גם אני לא.
לא בעיה, לא בעיה.
ใจยิ้ม แซ่บหลาย แล้วครับ ต้มน้ำ 5 นาที ได้กินกาแฟแล้ว ปิกนิก โอ้ย เอาส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ เอาไว้พอส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ